ครับสวัสดีครับ ครับพิมพ์ที่ท่านเห็นอยู่บนจอในขณะนี้นะครับขอเรียนให้ท่านได้รับทราบว่านี่เป็น พระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นครับ เป็นพระที่บรรจุอยู่ในกรุเจดีย์สามองค์ข้างพระอุโบสถวัดระฆังครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปรกโพนะครับ พิมพ์ปรกโพเสมือนหนึ่งว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมโพธิญาณท่านประทับอยู่ใต้ บัลลังก์โพธิสมภารนะครับ ก่อนที่ท่านจะตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมโพธิญาณพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นพระที่ ต้องบอกว่าเจ้าชายทั้งสามพระองค์ในราชสกุลจักรี ยุคต้นนะครับ เป็น พระราชนัดดาครับของ พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เจดีย์องค์ที่หนึ่งเป็นเจดีย์ของ กรมหมื่น นราเทเวศนะครับ พระองค์เจ้าชายปาละนะครับท่านเป็นต้นราชสกุลวงศ์ของ ปาลกวงศ์ณอยุธยา องค์ที่สองจะเป็นของนเรศโยธีครับ พระกรมหมื่นนเรศโยธีครับ เจ้าชายบัวนะครับและองค์ที่สามจะเป็นของกรมหมื่น เสนีบริรักษ์เจ้าชายแดงครับ ทั้งสามท่านเป็นราชนัดดานะครับของ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่าของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านเป็นพระราชอนุชานะครับพระราช โอรสของ สมเด็จพระ นางเจ้าศรีสุดารักษ์ครับ พระเชษฐภคินีของสมเด็จพระ พุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ท่านสร้างเจดีย์สามองค์นี้ครับบรรจุ พระไว้ซึ่งสมเด็จเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างบรรจุไว้มีทั้งหมดที่รวบรวมได้นะครับว่ามีอยู่สามพิมพ์ซึ่งจริงๆเจตนาน่าจะมีมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าผู้ที่นำมาเผยแผ่อาจจะทราบเพียงสามพิมพ์สี่พิมพ์เท่านั้นครับจะเป็นหนึ่งพิมพ์ปกโพ สองนะครับอาจจะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาพุงป่องนะครับหูบายสีสามจะเป็นพระไสยญาติและสี่จะเป็นอ่า หนึ่งสองสาม มีมีพิมพ์ที่สี่เดียว
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อ๋อพิมพ์
พิมพ์สี่เหลี่ยมจีนฟ้า
กับพิมพ์พระประธาน
ก็ทางสี่เหลี่ยม
ครับพิมพ์พระประธานสี่เหลี่ยมครับ ใช่ครับใช่ครับจะจะตกไปพิมพ์หนึ่งครับ ครับ เพราะฉะนั้นในส่วนต่างๆเหล่านี้นะครับ นอกจากทำถวายเป็นพระราชกุศลของ พระราชมารดาแล้วนะครับ กรมหมื่นเจ้าฟ้าศรีสุดารักษ์นะครับ พระเชษฐภคินีพี่สาวของ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ยังสร้างถวายนะครับเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระ นั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งยังมีพระชนชีพนะครับ ถวายเป็นพระราชกุศล ด้วยว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงสร้างวัดไว้มากมายทั่วพระนครนะครับ ทราบว่าในขณะนั้นสร้างถึง หกเจ็ดสิบ วัดนะครับ ท่านจึงถวายเป็นพระราชกุศลด้วย ในเจดีย์สามองค์ข้างพระอุโบสถ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับก็จะเป็น เนื้อหินภูเขานะครับ เหมือนประเภทเดียวกันที่สร้างในวาระนี้นะครับ จะเห็นว่าในส่วนต่างๆเหล่านี้จะมีเส้นพระเกศาของเจ้าพระคุณสมเด็จโตด้วยนะครับ ที่ข้างองค์พระนะครับ ข้างข้างข้างครับใช่ครับ ข้างขอบซุ้มครับ แล้วก็ข้างพระกรครับ ครับจะเห็นครับ ในส่วนที่ บนฐานชั้นชั้นหนึ่งนะครับ บนฐานชั้นบนฐานหมอนก็จะมีเส้นพระเกศาครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ จะมีเนื้อหามวลสารนะครับ อิทธิธาตุมงคล แล้วก็ เนื้อกล้วยนะครับ เนื้อกล้วยน้ำนะครับ เนื้อข้าวสุกนะครับ ตลอดทั้งอิทธิธาตุทั้งหลายผงศิลาธิคุณนะครับ แล้วก็ผงดำก้านธูปนะครับ ที่บูชาพระพุทธ ตลอดทั้งการใช้น้ำอ้อยน้ำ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 ผึ้งนะครับ เคี่ยวเพื่อให้เกิดการประสานกัน แล้วก็ คลุกด้วยกระแจะจันหอมครับ
ดูมันว่า
ครับ
วันหลบไอ้ วันอะไรนะ
ครับ ว่านกาหลงครับ
วันการหลง
ว่านกาหลงจะมีจะมีลักษณะของว่าถ้าผสมน้ำว่านแล้วเนื้อพระจะมีสีเขียวนะครับ โบราณจะเรียกว่าเขียวตั้งแต่ก้านมะลินะครับ จนกระทั่งถึงเขียวไก่กาครับ อยู่ที่ว่าอาการผสมน้ำว่านกาหลงจะมากหรือน้อยครับ ครับงดงามมากครับนี่งดงามมาก
มีมีแล้วก็มีมีมีหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับ
ครับมีหลายบล็อกครับ
เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของชาวบ้านนะครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของชาวบ้านแล้วก็เป็นมีมีหลายบล็อกแม่พิมพ์มีองค์ใหญ่คือมีไม่สม่ำเสมอมีหนามีบางไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
นะครับความตื้นไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับจะเห็นในในในผงผงสีเหลือง เม็ดสีเหลืองที่มองเห็นก็จะเป็น ดินสอเหลืองนะครับดาวกระจายนะครับ ที่ผสมอยู่ เคลือบอยู่ที่ผิวพระนะครับ อันนี้เจตนานะครับ คือเมื่อกดพิมพ์พระเสร็จแล้ว จึงนำมาเคลือบก่อนที่จะ กระทบหรือว่าแปะด้วยกระแจะจันทร์ซึ่งเป็นเนื้อผงครับ เพื่อให้เกิดการรักษาเนื้อผิวครับ งดงามมากครับ
มีส่วนผสมของดิน
ครับอันนี้จะเห็นได้ว่าจะมีเนื้อศิลาที่คุณอยู่ที่ผิวพระด้วยครับ
ดินศักดิ์สิทธิ์
จะเป็นส่วนศิลาธิคุณที่เป็นสีเขียวนะครับ สีเทานะครับ แล้วก็มี ผงดินสอเหลืองนะครับ ดาวกระจายครับ
เหล็กไหลของไทยดำด้วย
ใช่ครับ เหล็กไหลไพรดำ แม่เหล็กดูดนะครับ พระรุ่นนี้แม่เหล็กดูดครับ
ผมดูก่อน
ดูดทุกองค์ครับ ครับ อันนี้จะเห็นเลยครับ ในส่วนนี้จะเห็นนะครับว่าที่เราเห็นนี่จะเป็นเนื้อหยกนะครับ
นี่อันนี้อันนี้เป็นดินดินสีที่คนสีสิบเอ็ดสีครับ
อ๋อศิลาธิคุณสิบเอ็ดสี
สีสิบเอ็ดสีสีไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
สิบเอ็ดสี
ครับครับ
พอดูคล้ายๆหยกมากครับดูคล้าย
ครับคล้ายหยกมาก เพราะว่า
ดูคล้ายมากครับ
คือที่ที่ที่เราว่าน่าจะเป็นหยก เพราะว่ามันเกิดประกาย
ครับ
ถ้าศิลาธิคุณ
เดี๋ยวเราจะลงขยายด้วยกล้องหนึ่งพันหกร้อยเอ็ก
ศิลาธิคุณกับศิลาธิคุณจะด้าน
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะลงขยายด้วยกล้องหนึ่งพันหกร้อยเอ็กให้ดูครับ
เนี่ยฮะเราเราจะเห็นว่านี่คือนี่อาจจะเป็นหยกสีส้มก็ได้ เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนเกิดความแววครับ
เดี๋ยวนี้เราจะลงขยายด้วยกล้องหนึ่งพันหกร้อยเอ็กให้ดูทีนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเราขยายดูจะดูจะดูได้ครับว่าจะชี้ชัดว่าเป็นศิลาธิคุณหรือเป็นเนื้อหยก
อ่า นี่เป็นหยกครับจะลงทีครับจะได้มั่นใจกันครับ
ครับผม ครับเนื้อสวยมากครับ องค์นี้เนื้อสวยมากครับ องค์นี้เนื้อเสมือนหนึ่งว่าผสมด้วย ดินสอเหลืองนะครับ
ครับ
เนื้อจะออกเหลืองนวล
มีเหลืองนะครับ
ครับ ครับ ครับเนื้อสวยมากครับ
สวยงาม
สวยงามครับ
คือ
ครับ อันนี้จะออกเขียวครับ
จะดูไม่เหมือนกันนะครับทุกองค์ไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับแต่ละองค์ครับ
ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า
แสดงว่าทำหลายครกครับ
ครับเพราะพระนี้ท่านบอกว่าท่านไม่ทำทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่มีครกเดียวแล้วก็บล็อกแม่พิมพ์ก็ไม่ใช่มีบล็อกเดียวนะครับ
ใช่ครับ
จะได้คือเราลงไปนี้เพื่อเผยแผ่ให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่าได้รู้ว่าพระสมเด็จคลังที่ท่านสร้างในยุคต้นนะครับคือมีเป็นบล็อกแม่พิมพ์ของชาวบ้านแล้วก็ เนื้อก็มีหลายหลายครกนะครับคือไม่เหมือนกันส่วนผสมไม่เหมือนกัน
ครับ ครับเพราะเชื่อว่าการ การ การสร้างพระบรรจุกรุคงจะไม่ใช่แม่พิมพ์เดียวหรอกครับ
ครับ
แม่พิมพ์ก็ต้องหลากหลายด้วยครับ
เดี๋ยวจะลงคร่าวๆลงขยายแล้วจะลงขยายด้วยกล้องพัน เอ็กซ์ ให้ก่อนแล้วก็จะลงขยายด้วยกล้องพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูทีนะครับ
ขุ่นข้องหมองใจหรือว่าสับสนด้วยเรื่องอันใดให้ชัดเจนครับ
นี่กล้องพัน เอ็กซ์ นะครับแล้วต่อไปจะเป็นพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ เอาให้ดูเนื้อกันก่อนครับ นะครับพอมาพัน เอ็กซ์ เราจะเริ่มเห็นนะครับนี่จะมีเป็นนี่นี่ครับเห็นไหมครับกลมๆกลมๆนี่คืออะไรครับเหล็กไหลผงไฟดำ
เหล็กไหลครับ เหล็กไหลไฟดำครับ
นะครับ เริ่มจะเห็นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเห็นเกศาท่านนะครับเกศาท่านชัดเจนขึ้นมาเรื่อย
ครับ
แล้วเนื้อพระจะมีหยาบๆนะครับหยาบๆนะครับ
ครับ ครับในเหล็กไหลไฟดำจะเห็นชัดเจนหลาย หลายที่เลยครับ แม่เหล็กดูติดครับ
นะครับสวยครับดูเนื้อครับสวยมากครับดูครับฉ่ำนี่คือพระยุคต้นจะเป็นเนื้อลักษณะนี้ครับดูไว้นะครับถ้าท่านเจอพระที่ไหนท่านเก็บเลยครับแบบนี้ครับ
ครับ ครับ องค์นี้สวย
เพราะ
องค์นี้งดงามมากครับพิมพ์ทรงก็ติดคมชัดครับ
คือพุทธคุณมากครับ วันหนึ่งถ้าพิพิธภัณฑ์เกิดขึ้นนะครับสร้างเสร็จเรียบร้อยของนี้จะเข้าอยู่พิพิธภัณฑ์แล้วก็เป็นที่เผยแผ่
ครับ
วันหนึ่งนะครับจะมีที่แหล่งอ้างอิงนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นที่มั่นคงนะครับใครเก็บ
จะเป็น จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ท่านได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ครับ
เรียนรู้ครับ
แล้วก็แลกเปลี่ยนความ นึกคิดเพื่อที่ว่าจะได้เกิดสัจธรรมที่แท้จริงแห่งองค์พระสมเด็จครับ
สวยงามครับดูครับ งอกขึ้นมาสวยมากครับดูครับ
ครับ
อ๋อดูแล้วครับนี่ไม่ไม่ใช่หยกครับนี่ครับนี่ครับไม่ใช่หยกแล้วครับนี่คือเป็นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขียวออกมาแล้วมีแคลไซต์งอกเข้ามาด้วยกันเป็นดินครับ
ครับจะสีจะสีไม่เสมอ
แต่ อ่าเสมอครับแล้วแล้วก็เขาทึบไม่วาวครับ ยังยังมีอีกครับมีมีครับมีอีกครับนี่ครับอ้าวใช่แล้วครับนะครับนี่ครับไม่ใช่หยกแล้วครับ
ครับ ครับ
เป็นเป็นดินดินศักดิ์สิทธิ์ครับคือดินศิลาคุณดินเจ็ดสีนะครับ
ครับ
นี่ครับเป็นเป็นแคลไซต์ขึ้นมาด้วยครับ
ครับแขนซ้ายมาเคลือบนะครับแขนซ้ายมาเคลือบบน
แล้ว อ่าแล้วเขาเขาเขาก็ไม่วาวเขาไม่วาวนะครับถ้าเป็นหยกก็จะวาวครับ
ครับ ครับแขนซ้ายเคลือบ
พอนี่เดี๋ยวจะลงพันพันหกร้อยเอกจะรู้อีกทีครับ
ครับ
อันนี้แค่คร่าวๆนะครับ
ครับ
นะครับเขาสีเขาลอกแล้วครับนะครับเพราะดินก็จะลอกขึ้นดินเขาเป็นดินศักดิ์สิทธิ์ครับนะครับ นะครับเพราะดินนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับสีจากธรรมชาตินะครับ
ครับ
ก็จะมีหลายสีนะครับ
ครับ
เขาพออยู่ไปนานๆอายุเป็นร้อยหลายร้อยปีก็จะเริ่มละลายออกเป็นเสื่อมสภาพกลายกลายออกแล้วก็แล้วจะทิ้งทิ้งเป็นแคลไซต์เป็นก้อนไว้นะครับนี่คือเป็นหลักธรรมชาติของ
ครับนี่เนื้อเนื้อผิวสวยมากครับ เนื้อผิวของเนื้อพระสวยมาก
สวยงาม นะครับเริ่มสีเริ่มเริ่มลอกเริ่มเลยละลายออกครับ
ครับ ครับเริ่มจางลง
เริ่มจากเพราะว่าแคลไซต์ให้เกิดแทนที่ครับ แทนที่เหมือนเรื่องเหลืองนี้เหมือนกันครับถ้าเขาจางลงก็จะกลายเป็นแคลไซต์เป็นก้อนขาวๆนะครับนี่ครับนะครับ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวจะดูกล้องพันหกร้อยเอ็กซ์อีกทีนึงครับ
ครับ
ดูเนื้อสวยงามมากครับนี่ครับมีเหี่ยวมีหดมีสูงมีต่ำ
สวยครับ ใช่ครับ
เปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่มีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับนะครับดูเขาเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับนี่คือ
ครับ ครับ การรวมตัวของมวลสารนะครับและเนื้อสีวรรณะนี่สวยมากครับ
สวยงาม
สวยมาก มีวรรณะความเก่าความเป็นธรรมชาติที่ผุดขึ้นมาให้เราเห็นความเด่นชัดของผิวพระครับ
นี่ผมขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ
ครับ
เริ่มเลยครับ
ครับ
นี่ครับเราลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ครับดูการเปลี่ยนแปลงกายภาพพระ ปกโพสร้างยุคต้นนะครับ
ครับ
ปลูกเสกโดยขัวโตนะครับ
ครับเจดีย์กรุเจดีย์สามองค์ ข้างพระอุโบสถวัด
เราดูดูดูการเปลี่ยนแปลงกายภาพครับ
ระฆังโฆสิตาราม ครับ จะเห็นเลยครับว่าการยุบนะครับ
ครับ
จากซึ่งเมื่อกี้เราเห็นเป็นผิวเรียบนะครับ
ครับตัวนี้ขยาย
ในขณะเวลานี้พอเราขยายภาพชัดเจนขึ้น ซึ่งเราเห็นเป็นผิวเรียบนะครับรอบขอบทั้งหลายของมวลสารนะครับเกิดเป็นแอ่งยุบตัว
ครับ
ครับ
นี่ครับเราเมื่อกี้นี่คือดินคือดินศักดิ์สิทธิ์ดินศิลาสุพลที่พอสีเขาลอกออกมานะครับนี่ครับ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เขาจะกลายเป็นเป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับนี่คือไม่ใช่หยก
ครับ สีเขาจะจางลงครับใช่ครับ
ตอนนี้เราดูมันหยกแต่ไม่ใช่หยกแล้วครับนี่ครับไม่ใช่หยก
ใช่ครับเขาจะจางลงสีจางลงมากจางลงมากเลยครับ
จางลงครับเพราะว่า เกิดจากอายุนะครับเกิดจากอายุการเวลานะครับ
ใช่ครับ ครับ
เปรียบเสมือนครับ
ครับนี่ฮะรอยรอยที่เราเห็นรอยเรียบนะครับตอนนี้ตอนนี้จะเกิดเป็นแอ่งยุบตัวหมดครับ
เป็นธรรมชาติ
ครับ
นะครับที่บอกดินสีเขียวครับไหมครับ
ครับนี่ครับ
พอเขาเสื่อมสภาพนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
เป็นดินศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่หยกแล้วนะครับ
ไม่ไม่ใช่หยกครับไม่ใช่ครับ
ทีนี้ที่ที่ผุดขึ้นมานี่คือแคลไซต์ครับตัดก็เป็น
ครับ เพราะฉะนั้นอย่างในกรณีที่เราเราดูเราดูพระการขยายไม่ถึงนี่บางทีเราเราจะดูได้ไม่ชัดเจน
ครับ ครับ ก็เหมือนเราเราคือเราพอพลาดไปนิดหน่อยครับ
ครับครับ
นะครับ
เราจะดูไม่ชัดเจน
นี่ ทีนี้เราชัดเจนนะครับเราขยายครับนี้ครับเป็นนี่คือแคลไซต์จากธรรมชาติครับเห็นครับ
ครับ ครับครับ
เป็นเกล็ดๆจากตัวตกผลึกนะครับงอกขึ้นมาทับถม
ใช่ครับ แล้วจะดูว่าในในส่วนที่จางลงสีก็จะเปลี่ยนไป
ครับ เรียนไป นี่คือไม่ใช่หยกนะครับ
ครับ
คือเป็นดินศิลาด้วยคุณนี่เหมือนกันครับเห็นครับ
ครับ ครับ
ดินศิลาด้วยคุณนะครับ เห็นไหมครับจะได้รู้ว่านี่คือไม่ใช่หยกนี่คือแคลไซต์เกิดตกผลึกขึ้นมากับ ดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับดินศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
ครับ
เพราะดินศักดิ์สิทธิ์ท่านก็มีหลายสีนะครับมีสิบเอ็ดสี
มีหลายสีครับมีหลายสีครับ
นะครับ
แล้วก็มาจากหลายสถานที่ครับ
ครับนะครับ แล้วก็ผสมผสานกับแคลไซต์เกิดมาเป็นผลึกเกิดมาเป็นแคลไซต์
ครับ แคลไซต์จะเคลือบอยู่ด้านบน
ครับเขาจะด้านไม่เป็นเขาจะไม่เป็นเงาวาวมันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ใช่หยกนะครับคือถ้าเรามีกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยเราก็ดีตรงนี้ครับเราสามารถแยกออกได้ แต่ถ้าเราไม่ขยายแล้วก็ ก็เหมือนหยกนะครับแล้วก็บางทีผมก็เรียกว่าหยกเหมือนกันครับพอเรามาขยายปุ๊บเราไม่ใช่หยกแล้วครับ
มันเป็นศิลา
มันเป็นศิลาครับเป็นศิลานะครับ คือที่เราลงให้เห็นชัดเจนนะครับแล้วก็เนี่ยนี่ก็เป็นดินศักดิ์สิทธิ์คือดินเป็นดินไอ้ผง
ครับ ผงดินสอเหลืองดาวกระจาย
ผงดินสอเหลือง ดาวกระจายครับเป็นผงศักดิ์ผงพิเศษท่านครับบางบางบางพิมพ์บางบล็อกดังวาระที่มันสร้างครับผสมลงไปในเนื้อนะครับผสมประกวนกันไปเลยครับกวน
ใช่ครับใช่
กวนเข้าไปในเนื้อผ้านะครับ
ใช่ครับโขลกบดครับ
บางโขกเข้าไปเลยครับแต่บางพิมพ์ก็โรยนะครับใช้โรยนะครับไม่เหมือนกันแล้วแต่วาระนึงบอกไม่มีเหมือนกันครับ นะครับแล้วก็มีผงศักดิ์สิทธิ์แดงๆสีส้มๆฟ้าๆพวกนี้ครับนะครับผงดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านมีหลายสีครับ
เนื้อจัดมากครับโบราณจะเรียกว่าเนื้อจัดนะครับ
นะครับสวย ครับสวยมากครับ มีแผ่นทองเลยครับมีแผ่นนาคเลยครับสวยสวยมาก นะครับ
ผงทองคำ
เดี๋ยวองค์นี้ทาด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวเลยครับนี่
ครับ
น้ำอ้อยเคี่ยวเลยครับ บางท่านก็เรียกว่าทาเทือกนะครับทาเทือกนะครับแต่ว่า
ครับ
เราอันนี้มาแล้วคือตรวจสอบมาแล้วเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวครับทาทับ
ครับเพื่อรักษาเนื้อพระครับ
ครับ น้ำอ้อยเคี่ยวถ้าใครไม่รู้ก็คือสมัยก่อนโบราณครับเขาจะมีถนนลูกรังเขาจะเอาน้ำน้ำสาเหล้าน้ำอ้อยครับราด
กาก กากน้ำตาลกากน้ำตาลครับ
นะครับ กากน้ำตาลราดนะครับพอมันจะแรกๆจะมีกลิ่นแล้วต่อมาก็จะเป็นสีสีครับเพื่อเขาเกาะไม่ให้มีฝุ่นนะครับ
เพื่อรักษาเนื้อเนื้อดิน
เนื้อดินครับไม่มีฝุ่น
ใช่ครับใช่
ให้ดินมันจับเกาะเกาะกันนะครับ
ใช่ครับใช่
ส่วนผสมโบราณเขาจะใช้น้ำอ้อยเคี่ยวสาเหล้านี่ครับส่วนผสมของการสร้างผสมปูนในสมัยก่อนนะครับก่อสร้างสมัยโบราณนะครับ
ครับสร้างกำแพงเมือง
นะครับ สวยงามไหมครับนี่คือตกผนึกนะครับ
ครับ
ไม่ใช่อัญมณีครับนี่คือเป็นผงวิเศษของท่านเป็นผงช็อกเหลืองนะครับบางคนมีกล้องเล็กๆกันว่าเป็นเป็นทองคำ ไม่ใช่ทองคำนะครับ
ครับไม่ใช่
นี่คือผงเหลืองของท่านครับผงช็อกที่สวยทำไมเขา แก่งตกผนึกเพราะเขาอายุครับการเวลาถ้าไม่ใช่การเวลาจะตกผนึกอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ครับเวลาจะจะเวลาจะเข้ามาเติมในส่วนที่ขาด
การเวลา ครับ ครับ
ให้แข็งแกร่งแล้วก็
แข็งแกร่ง
การประสานแน่นขึ้นครับ
พอต่อไปอนาคตข้างหน้าเขาก็จะมีการเสื่อมสภาพลงย่อยสลายหลุดร่วงออกไปหลุดเหมือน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 เราเนี่ยครับเหมือนทุกอย่างครับก็ต้องมีการหลุดร่วงหลุดย่อยสลายออกไป
ครับ
สวยงามครับดูสวยงามครับเรามีหลายแบบนะครับมีหลายสีนะครับเห็นไหมครับไม่ใช่มีสีเหลืองอย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับ
การประสานเนื้อที่เข้ากันได้อย่างสนิท
ไม่มี
ครับแนบแน่นเลยครับ
บาง
นี่แหละครับที่โบราณเรียกว่าเนื้อจัดนะครับ
เหลือจัดครับ
เนื้อจัดมากครับ
บางองค์ก็ไม่มีครับทีนี้เราดูองค์เขียวนะครับเขียวนะครับ
ครับ
นี่เขียวเป็นงี้ครับทีนี้เรียกเขียวก้านมะลินะครับเป็นเป็นผสมน้ำน้ำว่านนะครับว่านว่านอะไรนะครับ
ครับ ว่านกาหลงครับ
ว่านก้านหลงครับจะออกเป็นลักษณะนี้ครับที่เขาเรียกว่าไอ้ก้านมะลิก้านมะลินี่ครับ
ครับ
แต่ถ้าออกดำๆออกดำๆออกเขียวๆตะไคร่เนี่ยน่าจะเป็นสีนะครับเป็นพวกอะไรนะสีก็เป็นเนี่ยสีก้านมะลิเนี่ยครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นไอ้อะไรนะที่เขาคุยคุยกันนะครับ
เป็นดินมะเป็นดินเป็นหินโบราณ
นะครับ
ของเมืองจีน
ครับ
ที่เข้ามาสมัยรสาม
อันนั้นคือมันยุคยุคปลายแล้วครับยุคปลาย
ครับ
ยุคยุคยุคปลายก็มี อันนี้คืออะไรเลยครับรู้ไหมครับนี่
นี่ครับ เหล็กไหลครับ
นี่คือเหล็กไหลกันยวงนะครับนี่ครับ
ครับเหล็กไหลเงินยวงครับ
แต่ที่เขาเรียกว่าปลอดพันปีนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันดำๆนั่นคือเหล็กไหลครับเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับแต่อันนี้ปลอดปลอดจับตัวพันปีจะเป็นเป็นแผ่นอย่างนี้แข็งๆนี้ครับ ถ้าเป็นปลอดอ่อนๆก็จะเป็นผิวๆนะครับนี่คือนี่คือปลอดที่อายุมากนะครับอายุมากนะครับ ทำไมพระสุรคังมีปลอดเยอะครับนี่แหละเพราะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไงครับเพราะว่าปลอดนี่มีธาตุเป็นธาตุกายสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ
ครับเป็นธาตุกายสิทธิ์แต่โบราณครับ
ครับ โบราณนี่จะมีปลอดกันเยอะครับเดี๋ยวสุปลอดนะครับ
ครับ
นี่ครับเห็นไหมครับนี่พวกนี้จะเป็นพวกเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนะครับ
ใช่ครับใช่
นี่เหล็กไหลผงไผ่นิดเดียวเม็ดเท่าปลายเข็มนะครับแต่เราขยายด้วยได้ขนาดนี้ครับเล็กมาก เล็กมากครับ
ครับ
สวยงามครับ อันนี้ก็ปลอดนะครับอันนี้ปลอด
ครับ
ปลอดพันปีปลอดคือว่าจับตัวเป็นก้อนนะครับหาดูยังชมยากนะครับปลอดที่จับตัวได้ขนาดนี้ครับส่วนมากจะเป็นแค่ละอองนะครับผิวๆเป็นเม็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่มาจากท้องฟ้าแล้วที่ท่านเรียกอะไรนะครับ
อุกานภากาศ
ครับภูเขากบาลนะครับ ผงดำเรียกผงดำนะ
ใช่ครับ
จะจะบางบางบางครั้งก็บางคนก็บอกเป็นผงถ่านบางท่านก็บอกว่าผงอะไรครับ
เพชรดำ
เพชรดำนะครับ
ครับสมเด็จโตท่านเรียกเพชรดำ
ครับ ดูคล้ายกับผง อ่าไอไอ เหล็กไหลผงไผ่ดำคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเหล็กไหลก็จะมีวาวมีวาวครับวาวแต่ว่าถ้าผงดำนี่เขาไม่วาวนะครับเขาจะดำทึบนะครับ
ครับ
ดำทึบกระจายนะครับ นี่มาวันนี้ก็คือ เอฟ ซี ก็ได้ก็ได้ความรู้นะครับจากอาจารย์ท่านได้มาแบ่งปันนะครับความรู้ให้เรานะครับอาจารย์
ครับเราจะเห็นว่าเนื้อจัดมากนะครับเนื้อจัดมากให้เราแยกแยะแล้วก็จดจำในสิ่งที่เราได้พบได้เห็นแล้วก็ได้ฟังเพื่อที่ว่าวันที่เราได้พบพระเหล่านี้ที่ไหนเราจะได้เก็บ รวบรวมสะสมได้ครับ
เราจะไม่พลาดครับไม่พลาดครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้เราแบ่งจากพี่พันธ์ออกมาให้เรียนรู้นะครับถ้าวันหนึ่งพี่พันธ์สร้างขึ้นเสร็จท่านก็จะมีที่เทียบเคียงแล้วก็เรียนรู้อนาคตข้างหน้า
ครับ
ถึงลูกถึงหลานเราครับพระนี้ก็ราคาเราประเมินราคาไม่ได้นะครับ ก็มีที่อ้างอิงไม่ใช่อ้างอิงจากลมปากไม่ใช่จากนี่อ้างอิงจากพิพิธภัณฑ์นะครับ วันหนึ่งนะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ